ถามหรือเลินตั้งแต่ยังหูเป็นไปีแต่เป็นผู้ที่ว่าว่าทำในลักษณะนี้แล้วแล้วเช้า,ชาเนี่ยตั้งแต่อะไรไหมครับที่แล้ว ขอเชิ r ดรมสบเยนเชียริชาอินโดนีเซียนะครับขออนุญาตเข้าสู่ช่วงพิธีการนะครับพระองค์สุริยพระบาทบรียังมหามูลีสริปตยกษัปริดาประดลัดอากุมหาราชกุฑามูลาวร์มันพลูโปรเฟชั่นดรมสบเยนเชียริชลาเอฟวีเอชดีกครองนครรอนุสันไม่มุนหอามะเฟ้าหญิงนครอุสันตราแห่งประเทศอินโดนีเซีย ข้าพเจ้านายมโยุนันมามะรับหน้าที่เป็นพิธีกรในช่วงพิธีการและขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตใช้คำไร้สาระและคำสามัญควบคู่สำหรับดำเนินการในช่วงพิธีการในพิธีการเข้าเฝ้าโพรดขอราชทานใบประกาศเกียรติคุณขุนนางในที่ดีมัชชีเซโซนมหาราชกุตัยมุลาวร์มันใบประกาศรางวัลสิงหาริชบิสเนสกุตัยมุลาวร์มันคินดอมและเหรียญเรื่องราศิริทรพกรณ์แห่งนครอุตันตราตารา ประเทศอินโดนีเซียนะครับไปเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลบารักัสในพิธีการในวันนี้จะได้เรียกเชิญนะครับตัวรอยย่ไฮเนสปรินเซสอารีลาเทบาบ์บูซบากากัสนะครับเพื่อถวายประกอบและอวยพรให้กับผู้เข้าร่วมงานในวันนี้เนพิธีการนี้ขอเรียกเชิญครับสลต่านอะลัยกุมาระมะตุลลอฮฺนะสา allah ุวากาตุฮ์ขอให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานความดีความบารอกัตให้กับพวกเราทุกทุกข้าง bagi telah keberkatan kepada maharaja dan sama-sama uh, semua majlis yang ada dalam majlis pada hari yang pagi telah kami semua ini kematian kami dalam keadaan husnul kami dalam keadaan baik. Wassallahu ala sayyidina wa ala ajmain. ก็จะเป็นการแสดงถวายพระพรนะครับเพื่อการแสดงออกถึงความเคารพในการเสด็จมาเยือนของมหาราชาโดยเป็นการแสดงที่มีชื่อชุดว่ากิจการพิณิหารเป็นการรำถวายพระพรนะครับซึ่งเราได้เกียรติจากทางโรงเรียนนราธิวาสในการแสดงชุดนี้นะครับนอกจากนี้ขอเสียงปรเมอรับชมการแสดงครับ आ <silence> ของที่เลือกจากมหาราชาลัยเจ้าฝ่ายอีครับบพระราชทานพระราชอนุญาตโดยอย่างมหามูลียาจนวนนุสันตระห่งประทเทศอินโดนีเซีย7,000ท่านยังมีรายชื่อดังต่อไปนี้ท่านที่สองนะครับเฮอรอยัลไฮเนสพรินเซสสุวาริน ไทยสนิท่านที่สามครับฮิสโรยัลไฮเนสพริน ท่านที่สคือรยฮิเสวนไซตุนมาา kita ni macam warna-warna pas และลำดับต่อไปจะเป็นการพระธานใบป,ประกาศอรับรอง King of British Business Kuta Malawarman k i n g d o และเหรียญเครื่องราชอิสริยาภรณ์แห่นนงนครันตาราประเทศอินโดนีเซียจำนวน27ท่านมีรายชื่อ ทอดแดงเรริญรำ Não, O <coughs> que ลำดับที่25นายวห้ลำดับที่ยี่สิบหก ลำดับที่ยี่สิบเจ็ดนายมายุนะมายูนัน <c oughs> Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pelantikan Presiden King of Rice Club dengan nama Allah, dengan nama Allah yang Maha Pengasih. Lagi maha, lagi maha penyayang yang telah diberikan, yang telah diberikan oleh Tuli yang maha mulia yang maha Kutai Mulawarman. saya saya, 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 saya. Miss Royal Highness King of Race Club Country of Thailand saya Miss Royal Highness Prince King of Rights draft Country of satu uh, puan-puan sehingga kita hari ini sehat walafiat diberikan semua keagungan dan kekuasaan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Saya Maharaja Kutai Mulawarman menjadi bos. Apa itu bos? ke maharaja kutai mulawarman 23 tahun yang lepas. Saya ada di sini berkat Allah dan undangan daripada adik saya yang adalah kehendak Allah. Dengan bagaimana kita menjadi bos, kami akan menawarkan satu piala. So, Putri Maimunah tepuk tangan untuk Putri Maimunah. berkenan tak untuk uh, apa untuk menjadi sebagai investor untuk menjadi seorang investor apa dengan bisnis dan hari ini saya sudah tumbuhkan uh, saya panggil kembali Presiden International Club King of Rice berdiri di sana nanti seorang presiden uh, King of Rice dekat Indonesia Prince Muhammad Sari. Uh. ini juga telah menjadi uh, founder bisnis kita uh, dan didamping dua orang saudari dan saudara untuk berdiri satu dunia untuk berjaya kerana bisnis ini tak susah, tidak sulit bisnis ini adalah sangat mudah kalau so, kita semua beraja yang akan punya uang dan saya akan menjemput semua orang tanggal 23 Dekat Indonesia tepuk tangan อะไรเยอะตอนนี้หนึ่งล้านหนึ่งล้านคนนะคะหนึ่งล้านคนที่พระองค์มอบให้ King of p r i s saya akan kembali ke Thailand ini atau satu bulan atau boleh dua bulan saya sudah tengok ok, r i b u าน b u j จ t a j u t a orang akan masuk King untuk a uh, ah untuk ่ a s u อ k i ไร of ที่ประเทศ t ทยตุ๊กต t นันสำ a รับทีมชาติไทยที่มาที่นี่เพื l a h b e r h a ว i ก u n t u ้ m e m b a w a k e ร a y a a n ับเทศไสยน่มานี่เพืจมดเ่ยครัสรงความล้วร็ผู้กทนนะครับที่จมาเพื rak, ata, ka, ka, rab, ่อจะมาวกนสงความรนะครับประเนเชิญ แน,น่นาครับก่อนอื่นก็ขอเรียนท่านมหาราชาแล้วก็ท่านฟ้าหญิงวันนี้พวกเราเนาะคณะ,ะทํางานทั้งหมดทุกท่านก็รู้สึกปละปืิมแล้วก็ยินดีที่ได้รับการสนับสนุนกับโปรเจกต์จากปรที่พวกเราคิดขึ้นมาเพื่อคนทั้งโลกเนาะตอนนี้ก็คือความหวังของคนที่ยังไม่สําเร็จหรือว่ายังอ่าขาดการซัพพอร์ตอยู่ตรงนี้ ที่พวกเราคิดค้นขึ้นมาหรือว่าอยากจะช่วยตรงนี้ก็คือพวกเราทั้งหมดตรงนี้ก็คือพร้อมใจกันจริงๆที่จะมาทําตรงนี้ให้มันสําเร็จไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนเนาะเหมือนผมเนี่ยเนทางมาจากสปปเราก็มาด้วยความตั้งใจเนาะมาด้วยความหวังเรามาเพื่อความสําเร็จโดยเฉพาะคณะทํางานหรือว่าทุกที่ทุกทางที่ว่ามาจากทั่วประเทศก็ดีเนาะนั้นตรงนี้ก็พวกเราเนาะขอ อ่าครับขอบพระคุณเนาะิ0กลัวประเทศแล้วครับ,บค,ครับเชิญค,ครับ